สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับผม เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่หนุ่มเกษตรนำเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้เขานะครับ เพื่อที่จะสร้างมูลค่าให้กับไม้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขามีลักษณะเด่นก็คือเขาจะให้พวก เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับ เลี้ยงให้เติบโตให้ได้กอใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเขาก็จะ แต่ละกอนะครับ เขาก็จะให้ลักษณะเด่น เขาจะมีจุดขาย นะครับ คือคำว่าจุดขายก็คือเขาจะออกมาเป็น ตัวกลายฟูมิน ด่างฟูมินก็มีนะครับ มันจะเหมือนพวกบุษราคัมนะครับ เขาจะมีลูกเล่นเยอะนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ถ้าเชื้อแม่ดีๆนะครับ ใบก็จะเข้มๆนะครับ ชมพู นะครับ พูดง่ายๆก็คือแบบชมพูประมาณนี้ เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแสงนะครับ 65% นะครับผม 65% หรืออากาศนะครับ อยู่ที่อากาศด้วยนะครับหนุ่มเกษตรก็ค่อนข้างที่จะร่มไปหน่อยนะครับ แต่ก็เหมาะในการเลี้ยงประกายดาวนะครับผม แล้วก็มาในคลิปนี้นะครับ มาในคลิปนี้ก็คือมาแนะนำนะครับท่านไหนมีประกายดาวอยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปตัด เลี้ยงให้ได้ฟอร์มแบบนี้ นะครับ พวกตัวด่าง ตัวด่างธรรมดานะครับ ในตอนนี้ในตามตลาดในท้องตลาดนะครับ ที่เขาขายกันกระถาง 9 นิ้ว 6 นิ้วนะครับ ก็อยู่ในราคา อยู่ที่พ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับ ผมบางเจ้าก็ 400 450 นะครับ บางเจ้าถ้าด่างออกมาสวยๆนะครับ ก็จะ 6 700 นะครับ อยู่ที่พ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่ จะตั้งราคานะครับ อาจจะแตกต่างกัน มาในคลิปนี้หนุ่มเกษตรนะครับ จะพามาดูตัวกลาย นะครับ เพื่อจะอัพให้เขามีมูลค่า นะครับ เลี้ยงให้ได้ฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้ นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ มีความต่าง มีความต่างก็คือ เขาจะได้ นี่ ได้หน่อกลายออกมา เขาเรียกว่าเป็นลูกรัก ของต้นแม่เขาเลยนะครับ แต่ละต้นแม่เขาก็จะให้ลักษณะเด่นก็คือเขาเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เขาจะให้นี่ตัวด่างฟูมินนะครับ ผมออกดูดีๆ กลายออกฟูมินนะ เพื่อนๆจะเหมือนบุษราคัมเลยเนี่ยประมาณนี้ออกชมพูก็มีเห็นไหมครับ ออกชมพูละเลียละเลียนะเห็นไหมครับ นี่คือในลักษณะเด่น วันนี้หนุ่มเกษตรจะมาพามาตัดนะครับ ผมเลี้ยง ให้ได้ฟอร์มกอใหญ่ๆประมาณนี้นะครับ ผมรับรองว่า พี่ๆเพื่อนต้องได้ตัวกลายออกมาคือเป็น ลูกรักของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว นะครับผมนี่จุดไคลแม็กซ์ของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวมันมีอยู่จุดนี้นะครับลักษณะเด่นของแม่เขาแต่ละต้นนะครับก็จะประมาณนี้ นี่ประมาณนี้สีสวยประมาณนี้ ประมาณนี้ ใบใหญ่อมชมพูเลยนะครับผมเขียวอมชมพูแล้วเรียกชมพูเนี่ยนะครับถือว่าเป็นไม้ที่สวยงามอีกตัวหนึ่งเป็นไม้โบราณโบราณของเมืองไทยเรานะครับผมเราจะทิ้งไม่ได้นะครับเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะครับถ้าท่านไหนเล่นไม้อยู่นะครับต้องมีติดสวนอยู่แล้วนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับทุกคนย่อมมีแต่ว่าใช้ความอดทนไม่เพียงพอ นะครับชอบตัด หั่นชิ้นตาหรือแยกหนอนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเราในทำในลักษณะแบบนี้เราก็จะไม่ได้ลูกรักของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว คำว่าลูกรักก็คือนี่ไง นะครับตอนนี้ราคาเขาอยู่ที่400ถึงหลักพัน หลักร้อยถึงหลักพันถ้าสวยๆจริงๆนะครับผม หนุ่มเกษตรตีไว้นะครับตีไว้เป็น ด่างฟูมิน มันจะประมาณนี้ มันจะเป็นคล้ายๆแบบฟูมินชมพูตัว ฟูมินของบุษราคำเห็นไหมมันจะออกชมพูอย่างนี้นะครับผม ชมพูแบบนี้ ในลักษณะ ก็จะคล้ายๆกัน นี่เขามีลูกเล่นเยอะนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเป็นไม้มีเสน่ห์อีกตัวหนึ่ง นะครับอีกชนิดหนึ่ง ที่น่าเก็บน่าเก็บ น่าเก็บนะครับเราก็ตั้งแม่ประมาณนี้แหละใส่เข่งใส่เข่งนะครับลุงเกษตรก็จะเอามานี่ใส่ไว้ประมาณนี้ เห็นไหมครับใส่ถาดรองน้ำ น้ำไม่ใช่น้ำธรรมดาเราสามารถเอาสารอาหารนะครับใส่ลงน้ำได้หรือว่าจะเป็นเม็ดปุ๋ยละลายช้า ใส่ไปนิดนึง แต่ที่สำคัญลุงเกษตรใส่ทรายไปด้วย ใส่เม็ดทรายไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้มันมีน้ำอย่างเดียวมันก็ไม่มีโปรตีนนะครับดังนั้นลุงเกษตรจะใช้ ออสโมโคส โรยใส่ทรายนิดนึงแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเพื่อที่จะให้วิตามินหรือท่านไหนมี ยาปรุงวิตามินสูตร น้ำสูตรอะไรนะครับก็ จะให้ทางใบ นะครับหรือทางน้ำหรือทางยังไงก็ หลายวิธีนะครับผมการดูแลหลายวิธี ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันว่า เราแยกเอาตัวไหนนี่กอใหญ่ๆนี้เราไม่ต้องไปแยก ให้ไอตัวด่างนี้ไม่ต้องมาแยกนะครับแยกมันจะเสียเวลาหรืออยากจะแยกก็แยกได้เพราะว่ามันต้นใหญ่กอใหญ่แต่หนุ่มเสร็จ ได้มาก็จะเอาแค่ ตัวนี้ จุดหัวใจเลยตัวนี้สร้างมูลค่าสร้างรายได้นะครับเดี๋ยวแยกกันเนาะ วันนี้เปียกชุ่มไปหมดอันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ เงินด่างเหลืองนะครับพี่วินเพื่อนท่านไหนยังไม่เคยเจอ นะครับ พวกหน่อพวกอะไรหนุ่มเกษตรก็แยกออกหมดแล้วแหละนะครับเนี่ยสีในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ดูตาเปล่านะสวยมาก อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นบุษราคำ เลมอนพีชนะครับออกชมพูเลยอันนี้มีเจ้าของแล้วส่วนนั้นก็มีเยอะนะครับไปดูกันน้องแหม่ม วันนี้ให้น้องแหม่มถือกล้องนะครับผม มาดูนี้ในส่วนนี้ เนี่ยมาดูน้องแหม่ม ส่วนนี้เป็นจุดขายเขา เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็จะกลายนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวมันก็จะกลายหมดแต่มันใหญ่มากเอาน้องแหม่มดูห่างได้ไหมเดี๋ยวให้ดูตัวหนุ่มเกษตรเลย ใหญ่มาก หน้ามุดเข้าไปดูมันใหญ่จริง แล้วมันเป็นไม้ที่มีเสน่ห์อีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะเพิ่มมูลค่าให้เขาก็คือแยกนะครับแยกหน่อ หาหน่อดีกว่าเนาะ เอาหน่อที่สวยนะครับผมตัดหน่อแล้วเอาไปชำน้ำหรือเอาไปอะไรก็สุดแล้วแต่นะรู้สึกว่าจะตัดยากอยู่นะตัวนี้นะครับ ไปดูกัน ค่อยๆแงะค่อยๆตัดนะครับผมค่อยๆทำกันไป นี่เพื่อจะสร้างมูลค่านะครับผมยอดหนึ่งหนุ่มเกษตรก็ตัดสดขายสดก็มีนะครับผม ท่านไหน มีโอกาสเก็บนะครับในตอนนี้ราคามันไม่สูงนะครับก็น่าเก็บนะครับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเพื่อที่จะเอามาเลี้ยงเอาตัวกลายนี่แหละ นะน้องแหม่ม มันก็ยาก ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดึงออกมาเลย นี่ก็จะได้แบบนี้ ส่วนใบล่างก็ไม่ต้องเอาก็ได้ เราจะแยกเอาประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้โห เนี่ย สวยมากน้องแหม่ม มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ตัวกลายเยอะเหมือนกันน้องแหม่ม นี่พี่เพื่อน นะครับที่หนุ่มเกษตรแยกขึ้นมา แยกออกมาแล้วก็จะได้ตัวกลายประมาณนี้ ส่วนใบล่างก็ดึงทิ้งเลย นะครับส่วนหนุ่มเกษตรก็การชำนะครับผมในลักษณะชำ จะชำใส่น้ำสแฟกน้ำมอสหินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วก็เปลือกสน แล้วก็ เอาไปอบหรือวางไว้ ใต้ล่าง พวกพื้นทรายพวกอะไรนะครับผม เราก็จะสร้างมูลค่าประมาณนี้กระถางนี้ก็น่าจะได้หลักพันแล้วนะพี่เพื่อนนี่คือการสร้างรายได้การสร้างมูลค่าของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับผมเลี้ยงยังไงเลี้ยงให้ได้เงินเราก็ต้องเลี้ยงประมาณนี้เนาะ นี่ให้ได้กลายประมาณนี้อ่ะเดินอ้อมมาทางนี้เอาแบบ นี่ตัวกลายเยอะเลยน้องแหม่มดูดิ ให้พี่เพื่อนดู นี่เลี้ยงให้ได้ประมาณนี้นี่ ออกฟูมินนะครับด่างฟูมินเลยนะ น้องเกษตรเรียกด่างฟูมินนะครับผมเหล่านี้นะครับกลายด่างฟูมินเขาเรียกว่ากลายด่างฟูมิน นี่ สร้างมูลค่า วันนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับเราตีเลยเราได้กี่ร้อยแล้วเนี่ยเราได้เป็นพันแล้วไป ตีไปนะนี่ตีไปนะครับถ้าด่างฟูมินหนุ่มเกษตรก็ตั้งนะครับตัดสดอยู่ที่400 500นะครับอยู่ที่เราตั้งนะครับอันนี้คือ เรา ฝากเงิน ไว้กับต้นไม้นะเนี่ยเราได้เงินนะครับผมเนี่ย ดีกว่าฝากธนาคารอีกนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะคงสร้างแรง บันดาลใจให้กับพี่วินเพื่อนนะครับผมในการรับชมนะครับอาจจะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพูดกันปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่แหละอีสานปนไทยนี่แหละพี่เพื่อนนะครับหนุ่มสายสไตล์หนุ่มเกษตรนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นฟูมินประมาณนี้เห็นไหมออกชมพูเลย นี่เสน่ห์จันทร์ กลายนะครับฟูมินไปเลยนะครับหนุ่มเกษตรเลือกฟูมินไปเลยเนี่ยด่างฟูมิน ฟูมินด่างฟูมินเอาไปนะครับผมจะประมาณนี้เราเลี้ยงให้ได้ หัวใจของเขาเลยนะครับเขาก็จะได้ประมาณนี้อันนี้ลูกรักของเสน่ห์จันทร์ประกายดาว เราเลี้ยงให้ได้ลูกรักกันนะครับพี่เพื่อนเราจะได้มูลค่า นะครับสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับผมสวัสดีครับบาย